สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับห้วงเดือนที่ผ่านมานะครับเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่อันเนื่องมาจากเป็นพายุที่เกิดจาก พายุ เขาเรียกคล้ายๆกับพายุฤดูร้อนนะครับทั้งเหนืออีสานกลางแล้วก็หนักสุดที่ใต้บางพื้นที่มีน้ำท่วมนะครับแต่ว่าล่าสุดฮะมี กระแสข่าวออกมาว่าจะมีพายุชบาเกิดขึ้น ทำให้กรมอุตุนิยมวิทยาตรวจสอบแล้วก็มีการชี้แจงรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศชี้แจงกรณีมีกระแสข่าวว่าจะเกิดพายุชบาเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็มีการชี้แจง เป็นข้อมูลในวันนี้นะครับหลังจากมีการแชร์เข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ โดยพบว่า กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ชี้แจงนะครับว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมิได้มีที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเป็นข้อความที่บุคคลอื่นที่ไม่มีหน้าที่รับผิดชอบหรือว่าหน่วยงานที่แจ้งเตือนภัยธรรมชาติโดยตรงเนี่ย เป็นการส่งต่อกันเข้ามานะครับและเป็นข้อความที่อาจเกิดทำให้เกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนซึ่งข้อมูลนี้เปลี่ยนแปลงได้ หากพิจารณาจากข้อมูลแบบจำลองบรรยากาศเพียงแบบจำลองเดียวนะครับอาจ ไม่เพียงพอจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลอื่นด้วย แล้วก็จากการติดตามสภาวะอากาศนะครับ ก็พบว่า ตอนนี้นะครับ ยี่สิบแปดถึงสาม พฤษภาคม ที่จะถึงนี้นะครับประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นจากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะครับ แล้วก็อาจมีความมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณ ที่ก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับแต่ว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยยังไม่มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนลงมาแผ่ปกคลุม บริเวณแถวเวียดนามตอนบนนะครับอากาศเย็นและแห้งเป็นอุปสรรคต่อทิศทางและการก่อตัวหรือหากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุตามสถิติส่วนใหญ่พายุนี้จะเคลื่อนตัวกลับไปทางทิศเหนือหรือตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนหรือจะอ่อนกำลังลงและสลายตัว เรียกง่ายๆว่าณตอนนี้นะครับล่าสุดยังตรวจไม่พบ พายุชื่อลูกใหม่ที่ว่าชื่อชบานะครับ เพราะว่าการตรวจสอบจะใช้เวลาประมาณสามวันนะครับแล้วก็จะมีการแจ้งตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาเคยทำก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งตกอกตกใจนะฮะช่วงนี้ฝนตก แทบจะเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้อากาศร้อนหรือว่าอากาศฝนนะฮะอยู่ดีๆก็มีฝนตกมากขึ้นก็เป็นพายุฤดูร้อนนะครับแต่ว่าปีนี้ตกเยอะหน่อย นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ การประกาศเข้าสู่ ฤดูฝนในอีกไม่ช้านี้นะครับคาดว่าประมาณสักไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับก็น่าจะเริ่มประกาศอันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะครับยังไงก็ ติดตามการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยแล้วกันนะครับ ไปดูกันที่ช่วงนี้ฮะดูเหมือนว่าการชิงทรัพย์หรือว่าปล้นทรัพย์โดยร้านทองนะครับจะเกิดขึ้น บ่อยมากก่อนหน้านี้เกิดขึ้นที่โคราชนะฮะเมื่อวานเกิดขึ้นที่ลำพูนฮะแล้วก็ตำรวจ จับผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนพร้อมกับรถยนต์นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนฮะ
สะท้อนรถมาเข้ามาแล้วพี่ส้มหนีไป โอ้มันไม่ได้ยิง นี่พี่นายดูดิ
เนี่ยครับคุณผู้ชม นี่เป็นภาพที่สามคนร้ายนะฮะขับรถกระบะมาแล้วก็วิ่งเข้าไปในร้านทอง นะครับ ปรากฏว่า เข้าไปทุบฮะแล้วก็ คว้าทองไปได้สองถาดเป็นทอง คล้ายๆทองรูปประพันธ์นะฮะนะคุณผู้ชมเห็นนะฮะ นั่นนะวิ่งไปคว้าไปแล้วปรากฏว่าปืนร่วง นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ร้านทองนริศรา นะฮะอยู่เลขที่หนึ่งหมู่เก้าบ้านหนองซิวตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัด ขออภัยฮะหน้ากาดจตุจักรลำพูนตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ก่อนที่จะ นำทองรูปพรรณไปได้สองถาดนะเห็นปืนตกนะฮะแล้วคนร้ายก็วิ่งมาเก็บปืนออกไป นะครับทันทีที่รับแจ้งเหตุนะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งเป็นร้านทองนริศราเนี่ยฮะตั้งอยู่ริมถนนนะครับ แล้วก็เข้าไปเก็บรายละเอียดทั้งหมด นะครับ แล้วก็พบว่าตอนนี้กล้องจากร้านนะครับสามารถ จับภาพพฤติกรรมของคนร้ายได้ทั้งหมดมากันสามคนฮะ แต่งกายคล้ายชุดทหารแล้วปรากฏว่าพอขยายผลปรากฏไปตรวจสอบทะเบียนรถ เจอรถคันหนึ่งครับคุณผู้ชม รถตามที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดฮะทะเบียนเดียวกันนะครับ จอดอยู่ภายในบ้านเลขที่หนึ่งหมู่เก้าตำบลหนองซิว บ้านหนองซิวตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้างหุ้นส่วนจำกัดรับซื้อขยะแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปปิดล้อมแล้วก็ขอตรวจสอบนะครับ แล้วก็เชิญตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำเพิ่ม รถที่ตรวจสอบนะครับก็เป็นทะเบียนยอยักษ์งองูแปดห้าสี่แปดเชียงใหม่นะครับเป็นรถกระบะตอนเดียวสีขาวคันเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ ทะเบียนก็ เป็นทะเบียนเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลย เข้าไปตรวจสอบนำรถรวมถึงเนี่ยนะฮะคนที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบแล้วนะครับมีรายงานว่า จับกุมผู้ต้องสงสัยก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ออกหมายจับ คนที่เหลือสองคนคือนายสุภกรเกิดมาก
อ๋อรถเข้ามาแล้ว
ชาวจังหวัดลำพูน
ไป
นายนพรัตน์เอี่ยมสะอาดชาวจังหวัดพิษณุโลกนี่นะฮะตอนนี้ออกหมายจับสองนะครับสองในสาม นี่ฮะอุกอาจมาก เพราะฉะนั้นอย่าวางใจนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าตอนนี้ ทองถือว่าเป็น สินค้าที่มีความต้องการแล้วก็ขายได้ง่ายนะที่สำคัญราคาสูงมากก่อเหตุก็ไม่ยากเพราะฉะนั้น ระวังให้ดีนะครับเจ้าของร้านทองนะฮะ แล้วคนร้ายมีปืนมาแบบนี้ ไม่ธรรมดานะครับ พฤติกรรมแบบนี้นะฮะเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ถ้าเจ้าของร้านขัดขืนจะถูกยิงหรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่ที่ เกิดขึ้นในหลายพื้นที่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดแถวแถวโคราช นะฮะแล้วก็จับคนร้ายได้นี่มาเกิดที่ลำพูนอีกนะครับ อืม เหตุในลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นมันก็บ่งบอกถึง เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเหมือนกันนะครับปัญหาปากท้องก็ทำให้หลายคนต้องเอาตัวรอด บางคนคิดสั้นนะฮะก็ไปชิงทรัพย์กัน นะครับก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่จะต้องเข้มงวดกวดขันหลังจากนี้นะฮะ มาดูเรื่องที่จะมีผลกระทบ กับคนส่วนใหญ่นิดนึงครับสำหรับคนที่ใช้รถ แล้วก็ใช้น้ำมันดีเซลนี่แหละฮะ เนื่องจากว่า มีข่าวออกมาว่าหนึ่งพฤษภาคมนี้จะมีการประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลแบบขั้นบันได หลายคนก็มองว่าแล้วมันจะเกี่ยวอะไรยังไงไหมนอกจากรถบรรทุกภาคการประมงถือว่าเป็น ภาคสำคัญนะฮะที่ใช้น้ำมันดีเซลหลายคนบอกว่าอ้าวก็มีน้ำมันเขียวแล้วนั่นแหละครับ น้ำมันดีเซลขึ้นน้ำมันเขียวก็ขึ้นเดี๋ยวไปพูดคุยกับนายกสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยนิดนึงฮะคุณมงคลสุขเจริญคณาครับถึง ปัญหาที่ภาคประมงจะได้รับ จากการปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลแบบขั้นบันไดตอนนี้คุณมงคลไลน์คอเข้ามาครับสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับสวัสดีครับคุณเสกสมครับ
ครับเป็นยังไงฮะพอข่าวออกมาหนึ่งพฤษภาจะขึ้นปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลแบบขั้นบันไดกระทบยังไงกับภาคประมงบ้างครับ
ก็อยากจะเอ่อเรียกร้องแล้วก็วิงวอนนะขอร้องท่านนายกรัฐมนตรีช่วย เอ่อประคองราคาน้ำมันให้อยู่ตรงนี้อีกสักเดือนสองเดือนนะครับเพราะว่าถ้าถ้าท่านปรับขึ้นไปเนี่ย
อืม
ส่งผลกระทบรุนแรงกับอาชีพประมงค่อนข้างหนักเพราะว่า ต้นทุนในการประกอบอาชีพของชาวประมงเนี่ยมีสองตัวก็คือน้ำมัน
อืม
น้ำมันนี่เป็นต้นทุนที่สูงมากคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนอีกต้นทุนหนึ่งก็คือค่าแรงงานนะครับประมาณสัก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ตรงนี้ก็เรียนว่า ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันขึ้นถึงขนาด สามสิบกว่าบาทสี่สิบบาทเนี่ยเรือคงคงทำประมงต่อไม่ได้คงคงต้องเข้าจอดหมดนะครับทั้งประเทศก็คิดว่า
อืม
คงคงไปไม่ได้แน่นอนเพราะตอนนี้ก็ประคองอยู่ตรงนี้เนี่ยก็แค่แค่เสมอตัวเท่านั้นเองครับก็ยังยังบางลำก็ไม่กล้าออกก็คือขาดขาดทุนนะ
ครับ ครับหลัก
ตรงนี้ก็อยากกราบเรียนไปถึงทางท่านรัฐมนตรีนะครับว่า ขอร้องครับขอให้ท่านช่วยช่วยประคองไปอีกสักเดือนสองเดือนนะเพราะว่าไม่นั้นเนี่ย
ครับ
แนวโน้มเนี่ยมันจะส่งผลกระทบรุนแรงหลายๆด้านครับ
อืมครับคุณมงคลฮะคือหลายคนมองว่าก็รัฐก็ช่วยเรื่องน้ำมันเขียวอยู่แล้วแล้วขึ้นน้ำมันดีเซลมันเกี่ยวอะไรฮะนะ
คือคือน้ำมันเขียวเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่เอ่อตอนนี้ต้องบอกน้ำมันเขียวแพงกว่าน้ำมันฝั่ง
อืมโง่
น้ำมันเขียวตอนนี้แพงกว่าน้ำฝั่งน้ำมันฝั่งเพราะว่าหนึ่งเลยตอนนี้ รัฐบาลเขาเขา ฟิกให้อยู่นะครับไม่เกินสามสิบซึ่งน้ำมันเขียวถ้าถ้าถ้าดูปัจจุบันเนี่ยน่าจะอยู่ที่สามสิบกว่านะครับสามสิบกว่าครับก็คือคือคือถ้าถ้ารัฐบาลปล่อยเมื่อไหร่น้ำมันเขียวก็ไปนู่นเลยครับสามสิบสามห้าอะไรนี่ก็อยู่ก็ไม่ได้ครับ
อืม โอ้ อืม มันจะส่งผล กระทบหรือว่ามันจะส่งผลให้อีกฝั่งหนึ่งไหมเพราะหลายคนมองว่าไทยก็ก็มีคนนำเข้าอาหารทะเลมาค่อนข้างเยอะอันนี้กลุ่มกลุ่มพวกนี้จะได้ประโยชน์ยังไงบ้างไหมฮะ
ก็ตอนนี้เราก็ เป็นประเทศบริโภคสินค้าอาหารทะเลนำเข้าอยู่แล้วตอนนี้เราดุลการค้าปีเป็นแสนล้านจากการ
อืม
แก้ไขปัญหา ยู ยู มาเนี่ยเรือประมงเราก็ออกไม่ได้อะไรไม่ได้เรา เราถูกกฎระเบียบขั้นตอนเยอะมากมายแต่แต่ผู้ประกอบการเขาก็หาทางออกก็คือ เขาก็ไปนำเข้ามาง่ายๆไม่ไม่ได้ยากอะไรก็ทำให้ สินค้าประมงเราซึ่งจับมาโดยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างก็ไม่ได้ราคาเพราะว่าสินค้านำเข้าก็มาทุ่มตลาดบ้านเราซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้เราร้องจนไม่มีแรงจะร้องนะเพราะว่าอะไร ก็ก็อยากจะเรียนว่า อยากจะให้รัฐบาลเนี่ย นะหันมามองประมงซึ่งเป็นอาชีพต้นน้ำของประเทศไทย ถ้าเราไม่มีประมงในประเทศเราเนี่ยนะครับ การที่ ประชาชนเราจะมีความมั่นคงทางอาหารเนี่ยผมบอกว่ายากนะเพราะว่าถ้าเรือประมงหมดไปเนี่ยความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยโดยเฉพาะอาหารทะเล เราจะต้องเป็นผู้นำเข้านะถ้าเรือหมดหมดเมื่อไหร่เนี่ยครับก็ เราจะต้องพึ่งพาอาหารทะเลจากประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับเราก็จะไม่มี เกษตรกรที่ทำประมงในอาชีพประมงต่อไปก็จะทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวที่ ที่ต้องต้องนอนแล้วต้องทบทวนครับ
ครับ คุณมงคลฮะ สอบถามถามเป็นข้อมูลนิดนึงว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันเนี่ยนะฮะต่อต่อลำต่อต่อชุดเนี่ยอย่างนี้ค่าใช้จ่ายถ้าสมมติในราคาปกติกับถ้าปรับเนี่ย ถ้าปรับขึ้นเนี่ยราคามันจะแตกต่างกันเยอะไหมฮะ
เออถ้าปรับขึ้นเนี่ยมันมันมันจะต่างกันนี่ประมาณลิตรละห้าบาทนะครับห้าละห้า
โอ้
น้อยนะครับคือถ้ารัฐบาลปล่อยปล่อยปล่อย
อืม
ปล่อยปล่อยไปเลยเนี่ยนะมันมันจะมันจะวิ่งขึ้นไปเลยแล้วเนี่ยมันมันจะกระทบมากซึ่งตรงนั้นแหละมันจะอยู่กันไม่ได้เรือประมงมันมันต้องวิ่งเข้ามาจอดโดยปริยายแน่นอนนะแล้วก็จะกระทบวงกว้างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายก็ก็หมดอาชีพนะ แรงงานต่างๆก็จะ ต้องถูกปลดออกเพราะว่าเรือมงก็อยู่ไม่ได้แรงงานก็ก็ ก็ต้องเลี้ยงไม่ได้เพราะว่ามันมันไม่มีแล้วตอนนี้ชาวประมงก็ไม่มีไม่มีแรงแล้ว
อืม
นะครับที่จะประคองต่อไปครับก็คิดว่า
ครับ
อยากจะฝากรัฐบาลนะว่า ท่านช่วยโปรด ส่งทีมมารับฟัง
อืม
นะแล้วก็ลองมาดูกันสักครั้งหนึ่งเราไม่ได้เป็นอริกับรัฐบาลนะเรา เราอยากจะเห็นอาชีพประมงสืบสานต่อไปในประเทศไทย แต่ถ้ายังอยู่อย่างนี้เนี่ยผมว่ามันมันตายแน่นอนครับไม่ไม่มีเหลือครับเพราะว่ากฎหมายมัน
ครับ
มันรุนแรงเกินเกินกว่ายกตัวอย่างง่ายๆมีแรงงานผิดกฎหมายคนหนึ่งที่ที่ที่โดยที่แบบบัตรเขาเนี่ย
อืม
แค่บัตรขาดอายุแค่สี่ห้าวัน
อืม
คุณเสกรู้ไหมว่าเขาถูกเพิกถอนใบอนุญาตประมงเลยก็คือถูกตัดอาชีพเลยผมคิดดูว่า อาชีพไหนมีอยู่ได้มันแค่แค่แค่บัตร โดยที่ไม่ได้เป็นความผิดของเจ้าของเรือโดยมันมันเนื่องจากว่าระบบการ ทำงานเนี่ยมันมันต่อระยะเวลาไม่ไม่ตรงกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้แรงงานเนี่ยมันบัตรมันหมดหมดอายุพอออกไปกลางทะเลแล้วกลับเข้ามาก็กลายเป็น เรือประมงใช้แรงงานที่ ผิดกฎหมายหนึ่งคนนั่นเอง เนี่ยแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะมากมาย
ครับ
ผมอยากจะฝากท่านนายกว่าท่านตั้งทีมงาน ทีมงานท่านเนี่ยลงมาช่วยดูทีนะครับว่าเราเราอยากเห็นประเทศเราเดินหน้าไปได้โดยความมั่นคงทางอาหาร
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่อย่างนี้ความมั่นคงด้านอาหารทะเลผมบอกเลยไม่มีนะครับหมดหมดแน่นอนครับ
ครับ ครับคุณมงคลฮะเมื่อสักครู่คุณมงคลบอกว่าเราอยากให้รัฐบาลยืดเวลาไปอีกสักเดือนหรือสองเดือนหมายความว่าถ้ายืดออกไปนี่ภาคประมงจะมีการปรับตัวหรือหรือมีการแก้ปัญหาได้เหรอครับ
คือ คืออย่างนี้ครับคือถ้าเราวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดโลกเนี่ยตอนนี้ที่ที่ผมดูอยู่เนี่ย แนวโน้มน้ำมันเนี่ย น่าจะพุ่งลงได้แล้วเพราะว่าไอ้สงครามก็ไม่ ไม่น่าจะยืดเยื้อมากเพราะว่าทุกประเทศได้รับผลกระทบหมดโดยเฉพาะยุโรปเองอเมริกานะครับเรา แม้แต่ทั้งโลกนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเขาคงไม่ให้เศรษฐกิจโลกพังเพราะว่าเมื่อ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 วันศุกร์นี้ ดาวโจนส์ก็ลบไปเก้าร้อยกว่าจุดซึ่งมันแล้วว่ามันก็จะเริ่มกระทบอเมริกาแล้วตรงนี้เนี่ยผมเรียนว่า ยังไงยังไงเขาก็ต้องประนีประนอมกันนะแล้วแล้วดูทิศทางของน้ำมันแล้วในตลาดโลก ก็น่าจะลงมาได้แล้วเพราะว่ามัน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 มีปัญหาทั้งโลกแล้วผมเชื่อว่าในในไม่เกินเดือนสองเดือนเนี่ยน้ำมันก็น่าจะลงนะครับ
อืม คุณมงคลมองว่า
ซึ่งดูแล้วน่าจะเร็วเร็วกว่าที่คิดนะแต่รัฐบาลต้องประคองไปอีกสักระยะหนึ่งนะ
ครับ ครับ
อย่างน้อยก็เดือน
ครับ
นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าภาคขนส่งก็ขึ้นขึ้นนะ สินค้าต่างๆมันจะขึ้นราคาไปหมดเลยอันนี้เงินเฟ้อจะมาบานเลยแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเวลาเขาขึ้นราคาแล้วก็ไม่ลงหรอกครับ
อืม
สินค้าไม่ลงหรอกครับ
ครับ
นะไม่เหมือนไม่เหมือนประมงนะประมงเวลาขึ้นมันก็ลง
ครับ
นะครับตามสภาวะและตอนนี้ต้นทุนในการขนส่งสินค้าทะเลทั้งทั้งประเทศก็เพิ่มสูงขึ้นแล้วตอนนี้ผู้ประกอบการเองก็ จะขยับราคากันอยู่เหมือนกันครับ
ครับมีบางกลุ่มที่ที่ใช้น้ำมันดีเซลเอาอย่างรถบรรทุกเนี่ยกลุ่มรถบรรทุกก็มองว่าถ้าถ้าถ้าใครปรับขึ้นรอบนี้น่าน่าจะเข้าไปทำเนียบกลุ่มประมงมองอย่างนั้นด้วยไหมฮะมองมองในลักษณะเดียวกันไหมฮะ
คือไปก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับไปทำเนียบก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่ามันเป็นสินค้าของ เอ่อเขาทั้งทั้งโลกมันมันมีปัญหาซึ่งเราก็ต้องเข้าใจรัฐบาลว่า ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรคือรัฐบาลเขาก็เขาพยายามประคองเต็มที่แต่ตอนนี้ก็คุยกับเขาดีๆว่า ท่านช่วยประคองอีกสักเดือนนึงนะอย่างน้อยนะครับอืมก็มันมันก็จะได้
อืม ต่อลมหายใจได้หน่อย
ไม่ ใช่ต่อต่ออายุนะเพราะว่าถ้าถ้าถ้าขนส่งเขาคิดขึ้นค่าขนส่งไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันจะกระทบราคาสินค้าก็ต้องบวกขึ้นมาทันทีสินค้าทุกตัวมันต้องบวกราคาขึ้นไปแล้วเวลาสินค้าขึ้นแล้วมันไม่ลงนะมันไม่ลงขึ้นราคาไปแล้วไม่ลง เนี่ยก็น่าจะต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกันประคับประคองระบบเศรษฐกิจของประเทศเพราะไม่นั้นเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเดือดร้อนกับกับ สินค้าราคาแพงแล้วก็รายได้ไม่เพียงพออันนี้ก็จะเกิดปัญหา
ครับมีเวลาสักหน่อยฮะอยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลกับปัญหาประมงบ้างฮะตอนนี้
ตาม ก็อยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีหันมามองนะชาวมงเราก็ ก็ ไม่เคยคิดว่าเราจะมาทะเลาะกับรัฐบาลเราก็อยากจะเอาความรู้สึกเอาความเดือดร้อนต่างๆที่ประชาชนได้รับมาเนี่ยมัน มันมันรุนแรงแล้วตอนนี้เนี่ยยิ่งประกอบกับน้ำมันแพงเนี่ยมันจะรุนแรงเพิ่มขึ้น ซึ่งอาชีพประมงที่เราหล่อเลี้ยงประเทศมาเนี่ยมันมันก็จะสูญสิ้นหมดนะเพราะว่าถ้าถ้าถึงเวลาแล้วมันจะเรียกกลับไม่ได้มันมันค่อนข้างแก้ไขปัญหายากนะท่านมีทีมงานที่เก่งๆก็ลองดูครับ
ครับ
ทีมงานท่านก็ลอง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 เชิญพวกเราไปนั่งคุยกันก็ได้นอกรอบไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับอ่ะเอาละครับเอาใจช่วยนะคุณมงคลครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณมงคลสุขเจริญคณานะครับประธานนายกสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยก็ชัดเจนนะฮะอยากให้รัฐบาลชะลอการปรับขึ้นราคาน้ำมันไปอีกสักเดือนหรือสองเดือนนะฮะอย่างน้อยๆก็ช่วย ภาคอุตสาหกรรมประมงนะฮะเพราะว่า หลายคนก็สงสัยนะครับในเมื่อมีน้ำมันเขียว แล้วทำไมน้ำมันดีเซลขึ้นภาคประมงเดือดร้อนแบบไหนนะฮะคุณมงคลก็อธิบายไปแล้วนะฮะส่วนต่างก็ เยอะเหมือนกันนะครับลิตรละห้าบาทแล้วก็น้ำมันเขียวแพงกว่าน้ำมันดีเซลนะฮะที่อยู่บนฝั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับจึงเป็นปัจจัยสาเหตุหนึ่งถ้าที่หลายคนมองว่า ขึ้นน้ำมันดีเซลแล้วมันกระทบกับใครบ้างนอกจากภาคขนส่งโดยเฉพาะรถบรรทุกนะครับก็เดี๋ยวตามกันดูฮะเรื่องของการปรับขึ้นราคาน้ำมันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ไป ดูเรื่องทุเรียนนิดหนึ่งฮะคุณผู้ชม ทุเรียน นะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าหลายคนให้ความสนใจนะครับการแก้ปัญหาการส่งทุเรียนด้อยคุณภาพหรือว่าทุเรียนอ่อนไปยังประเทศจีนก็ได้รับการแก้ไข มาเป็นลำดับดีขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะ น่าจะ มีเรื่องของ การชี้แจง เรื่อง เอ่อกรณีของ การจัด ลำดับ หรือว่าการจัดสีลงนะครับคือการจัดสีลงเนี่ยจะมีเหลือง แดงเหลืองเขียวนะครับ สามสีนี้จะเป็นสามกลุ่มที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในปีนี้นะครับแล้วก็จะจัดทำบัญชีเพื่อจะดูว่าลงไหนที่ให้ความร่วมมือ นะครับไม่มีพฤติกรรมในการส่งทุเรียน ออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีการจัดทำลำดับเพราะว่าวันนี้ เป็นวันที่ครบกำหนดเก็บเกี่ยวทุเรียนพันหมอนทองในสามจังหวัดนั่นหมายความว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับใครที่จะตัดทุเรียนในสวนไม่ต้องนำมาให้เจ้าหน้าที่เกษตรตรวจแล้วแต่คนที่จะต้องส่งออกเจ้าหน้าที่จากสวพหกจะมีการสุ่มตรวจ แล้วก็มี กลุ่ม คล้ายๆกับนักศึกษาจาก เอ ไอ ที นะฮะคุณผู้ชม พัฒนาคิดค้นเครื่องตรวจทุเรียนครับเดี๋ยวให้ดูฮะ นี่เป็น นวัตกรรมใหม่นะครับที่มีการคิดค้นเกิดขึ้นเป็นไงฮะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกง่ายๆว่า เป็นเครื่องตรวจทุเรียน Durio Dox เอ ไอ นะครับ คืออันนี้เป็นนวัตกรรมตรวจสอบคุณภาพทุเรียนของทีม Durio ที่มีคุณกนกพร นิตนิธิพฤกษ์และก็นายสารัตน์ รุจิ รานุรักษ์ซึ่งเป็นกลุ่มสตาร์ทอัพจากบริษัทดูรูดิโออินโนเวชั่นจำกัดนะครับภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำนักปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับรวมถึงเครือข่ายผู้ ร่วมพัฒนาผู้ประกอบการ เทค เฟโรนะครับจากศูนย์พัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจเทคโนโลยีสำนักงานสวทชนี่นะฮะ คือเครื่องนี้นะครับจะตรวจสอบคุณภาพทุเรียนแบบไม่ทำลายก็คือหมายถึงไม่ต้องผ่านะฮะใช้หลักการวิเคราะห์ลักษณะผิวภายนอกเปลือกหนามร่องหนามสีของผลทุเรียนอ่อนแก่ แล้วก็ประมวลและตรวจสอบค่าของน้ำหนักแห้งให้ได้ข้อของน้ำหนักแห้งต่อลักษณะภายนอกของทุเรียนนะครับปัจจุบันทีมงานกำลังเร่งเก็บข้อมูลและประเมินข้อมูลทุเรียนภาคตะวันออกเลือกที่จันทร์ฮะ นำร่องนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งปลูกทุเรียนที่สำคัญ นะครับประกอบกับ แต่ละปีผลทุเรียนจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทั้งสภาพภูมิอากาศปริมาณปุ๋ยสารเคมีปริมาณฝนและปัจจัยภายนอกนะครับมันก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของผลทุเรียนนะครับ ก็จะทำต่อเนื่องนะฮะสำหรับการเก็บข้อมูลตอนนี้ทำมาประมาณ สามถึงห้า ปีแล้วนะครับเพื่อให้ เครื่องได้เรียนรู้ทุเรียนที่มาจากทุกพื้นที่ ผ่านที่ผ่านมานะครับทีมดูริโอก็เก็บข้อมูลของยะลาไปแล้ว มีค่าความถูกต้องทางเทคนิคประมาณร้อยละแปดสิบนะครับหากประเมินผลเทียบกับคนเคาะทุเรียนพบว่าค่าความแม่นยำอยู่ที่ประมาณร้อยละเก้าสิบอ้าวนี่ ถ้ามันแม่นยำได้ขนาดนี้นะครับต่อไปคนเคาะทุเรียนคนคัดทุเรียนหน้าลงอาจจะมีปัญหานะฮะคุณผู้ชม ทีมดูริโอก็มั่นใจว่าถ้ามนุษย์สามารถตรวจและคัดทุเรียนอ่อนแก่ได้ Durio Innovation ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนี่แหละครับคุณผู้ชมที่บอกว่า เอ ไอ กำลังจะทำให้คนตกงานฮะ นี่นะฮะถ้ามันพัฒนาได้มาขนาดนี้นะครับตกงานแน่นอนผมบอกได้เลยนะครับ แล้วถ้ายิ่งเจ้าหน้าที่ตรวจเข้มคุณยิ่งไป ทำทุเรียนอ่อนส่งขายแบบนี้ ตรวจโดยที่ไม่ได้รู้ หรือตั้งใจ ที่จะให้ทุเรียนอ่อนออกไปนะครับ ผมบอกให้เลยว่าแน่นอน ตกงานแน่ครับคนคัดหน้าหลงนะฮะนี่เป็นเดี๋ยวรอนะฮะ ก็เป็นเรื่องของ เอ ไอ ที่นำมาใช้ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่านี่เป็นเทคโนโลยีที่นำมาใช้ไปดูอีกนิดนึงครับคุณผู้ชมใกล้ ตอนนี้ ใกล้ ผลไม้ออกเยอะยี่สิบห้านี้ออกแล้วนะครับ ชวนครับคุณผู้ชมสวนบุฟเฟ่ ผลไม้นะฮะที่สวน เค พี Garden ตำบลวังแซม อำเภอมะขามจันทบุรีครับเปิดแล้วนะฮะรับนักท่องเที่ยว ชิมเงาะมังคุดลองกองและที่สำคัญทุเรียนหลากหลายพันธุ์นะครับปลูกบนเนื้อที่ห้าสิบไร่ปลอดสารเคมีนะฮะ เจ้าของครับคุณอภิรดีศรีวิจิตรกุลบอกว่าที่นี่นะครับเป็นสวนผลไม้มีผลไม้หลากหลายชนิดรวมถึงทุเรียนพันธุ์โบราณที่หายากนะครับปีนี้สวน เค พี Garden เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวตั้งแต่ เจ็ด ให้ทานผลไม้ถึงในสวนในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับก็วันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ไปกันได้นะฮะ ที่สำคัญนะครับมาตรการป้องกันโควิดสำหรับใครที่จะเข้าสวนนะครับนักท่องเที่ยวต้องมีมาตรการฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มขึ้นไปและมีการตรวจ เอ ที เค ผลตรวจเป็นลบภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง สวมแมสตลอดเวลาขณะอยู่ใกล้ชิดกันนะครับเปิดให้บริการสี่รอบต่อวันครับเก้าโมง สิบเอ็ดโมง บ่ายโมงและก็บ่ายสามโมงช่วงละสองชั่วโมงเรียกง่ายๆว่ากินแบบอิ่มหนีอิ่มหมีพลีมันนะฮะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับมาเป็นกลุ่มยี่สิบคนขึ้นไปก็เปิดให้บริการนะครับติดต่อได้ที่ สวน เค พี Garden ครับ ศูนย์ แปด หก ห้า หก หก สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของสวนนิดนึงครับ
ค่ะสำหรับที่สวนของเรานะคะ เค พี Garden นะคะในปีนี้ก็ก็จะเปิดให้เข้าชมแล้วก็ทานผลไม้ในสวนนะคะหลังจากที่ปิดไปสองปีในช่วงที่โควิดรุนแรงนะคะ ปีนี้ก็ตัดสินใจว่าน่าจะต้องเปิดแล้วเพราะว่านักท่องเที่ยวก็อยากจะเข้าสวนแล้วนะคะแต่ว่าปีนี้ก็ต้องขอมีมาตรการป้องกันทั้งทั้งคนมาเที่ยวแล้วก็ทั้งเราด้วยนะคะก็ ขอให้ว่ามี วัคซีนสองเข็มเนี่ยทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะคะก็ขออย่างน้อยสองเข็มนะคะแล้วก็ขอให้ตรวจ เอ ที เค มาล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันไม่ต้องมาตรวจหน้าสวนนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นหน้าสวนเราจะลำบากมากเลยตรวจมาก่อนค่ะแล้วก็ถ่ายรูปมามาโชว์ที่หน้าสวนนะคะก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะเพราะว่า มาในสวนของเราก็จะที่ เค พี Garden จะแบ่งเป็นวันละสี่รอบนะคะปกติเราจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ แล้วก็วันละสี่รอบก็จะมีรอบเก้าโมงเช้า สิบเอ็ดโมง บ่ายโมง แล้วก็บ่ายสามนะคะรอบละสองชั่วโมงค่ะ ส่วนถ้าเป็น
ก็นี่เป็นที่สวน เค พี Garden นะครับกรุงเทพธุรกิจฮะคุณผู้ชมรวบรวมบุฟเฟ่ทุเรียนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า กินได้ไม่อั้นมีที่ไหนบ้างนะครับห้าลายแทงหนึ่งในนั้นก็มีที่สวน KP Garden ครับเริ่มเจ็ดพฤษภา สวนละไมระยองครับยี่สิบเก้าเมษายนถึงสิบสองมิถุนาสวนสุภัทราแลนด์สามสิบเมษายนเป็นต้นไปสวนลุงทองใบสามสิบเมษายนถึงกรกฎาคม และ กินทุเรียนกันให้โกฟิงเกอร์นะครับเกรฮาว นะฮะเริ่มยี่สิบแปดถึงแปดพฤษภาคมห้ารอบต่อวันนะครับเพราะฉะนั้น ใครอยากกินผลไม้ภาคตะวันออกดีๆฮะก็เนี่ยครับตามนี้นะฮะลายแทง นำมาให้คุณผู้ชมสำหรับคอผลไม้โดยเฉพาะคอทุเรียนครับตอบให้เคลียร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูนี่สิเขาว่าฟ้าจะมืดสามวันสามคืนแล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ยนะ
ฮะ เขาว่าโลกจะแตกกันเนี่ยจะทำยังไงกันดีเนี่ย หนีก่อนแล้ว
นี่นี่นี่เขาว่าพายุนะคะนี่ เฮ้ยทำไมกันเนี่ยเขื่อนจะแตก
เขาที่ว่าเนี่ยเขาไหนใครคือเขา และเขาว่าคือใครถ้ายังตอบไม่ได้ว่าเขาเนี่ยคือใครแนะนำว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งเชื่อ